สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Rocket Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาพาไปดูเรือ yacht ที่ใหญ่ที่สุดในเกมนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเกิดปัญหาประมาณสามทุ่มนะครับของวันเสาร์นะครับเข้าเกมสิบรอบนะเข้าไม่ได้สักรอบ แล้วก็จอยเซิร์ฟใครไม่ได้ด้วยนะฮะก็เลยสร้างเซิร์ฟครูเนี่ยเพิ่งได้นะครับแล้วพอเข้ามาเนี่ยผมก็ไปเรือ yacht ของผมใช่ป่ะผมจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็พอมองไปที่หลังเรือ yacht เนี่ยผมกลับเจอเรือ yacht สีขาวนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับเพราะว่า ใน clan เนี่ยไม่มีใครจอยมาได้เลยนะครับตอนเอ้ยมีมีใครจอยไหมยังยังไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง
สิ่งลี้ลับ
อาจจะเป็นพลังอย่างบางงานก็ได้
อาจจะเป็น
นี่นะฮะอันนี้คือเรือ yacht ของผมนะอันนี้คืออันนี้คือเล็กนะถามว่าทีมันเล็กยังไงก็คือแบบเป็นไดโนเสาร์อะ
อ๋อนั่นทีเล็กนะ
เอาละ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับผมระหว่างของผมนะฮะแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปพาไปดูเรือ yacht นู้นกันนะฮะผมว่ามันน่าจะมันใหญ่กว่านะเพราะว่าไอ้พวกอ c เซสซอรี่ข้างในเนี่ยแบบว่าอุปกรณ์เนี่ยผมว่ามันเยอะกว่าด้วยนะครับเพราะว่าผมเข้าไปเดินมาแล้วผมกรีดไปหลายรอบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาเครื่องลงจอดกันก่อนดีกว่านะฮะสวยมากนะฮะคันนี้ใหญ่นะ หรืออาจจะเท่าๆกับอันเก่าเอ้ยมันมันเอาที่จอดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคันรอก่อนก็ได้ฮะแล้วเอาเจ็ตสกวยมาฮะ
ตะกี้
เอาเอาหัวด้วยไหม
เงาหัว
โอเคเอาเจ็ตสกีเราไปกันดีกว่าฮะ แม็กคีอีสานหนู เออเอาตาย
อีสานหน้าอยู่
อุ้ยตายชาลังกา
อะไรกัน อะไรกัน
โอเคฮะมา นี่เรือผมนะ โอเคนะครับก็เราโอเคเราไปดูกันดีกว่านะฮะ นู่นนี่ฮะนี่นี่นี่ไม่ไม่ใช่อันอันอันนี้ไม่ใช่เรือ yacht นะอันนี้เจ็ตกูเอ้ยไม่ใช่เจ็ตสกีกูครับ
เจ็ด
<laughs> เจ็ตกู
เจ้า
เขินเลยนะ โอเคฮะเราไปดูกันดีกว่านะฮะ ไปดูกันเถอะ <coughs> สวยนะถ้ามันเป็นสีแบบว่าสีแดงอย่างเงี้ยแบบแดงแป่นๆเลยมันจะสวยมาก
แดงแป่นแป่น
เนี่ย
แดงแป่นแป่น
สแลนแป่นดูนะฮะนี่ครับผมเรามาถึงกันแล้วนะครับผมมันเป็นเรือ yacht นะฮะที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับผมมีห่วงยางด้วยนะฮะห่วงยางนะมีรูแต่ห่วงยูนะมีเองโอ้โคตรเสียวเลย <laughs>
มาอยู่ตรงนี้
นี่ฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมีวิทยุด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบมานั่งตกเบ็ดอะไรตรงนี้นะครับผมอืม เอาเหรอเอาเหรอ <laughs> <laughs> นะฮะโอเคตรงนี้ก็เป็นลูกบอลนะฮะเดี๋ยวเราจะ เตะลูกบอลลงน้ำกันหน่อยดีกว่าตกได้ไหมเตะแม่งเอาลูกบอลแตกเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของนักประดาน้ำนะครับผมมีเจ็ตสกงเจ็ตสกีด้วยนะฮะ ตรงไอ้เจ็ตสกีนี้นี่ไม่มีใน จี ที เอ นะครับแต่มันมีแค่เอามาโชว์เฉยๆนะฮะมีอะไรให้เอามาโชว์ทีนะฮะอืม โอเคแล้วก็เป็นแว่นตาฮะแล้วก็ชุดนักประดาน้ำฮะ โอ้ยังสวยยังสวยสวยโอเคฮะเราเดินเข้าไปต่อไปฮะข้างซ้ายมีให้เลี้ยวไปด้วยครับผมเลี้ยวไปไหนเอ่ย อันนี้ก็เป็นมีปลาปะใช่ปลาไหม โอ้โหนี่ก็เป็นส่วนของชุดนักประดาน้ำฮะอันนี้อู้มีห้องน้ำด้วยฮะนี่ถ้าอยู่ใกล้ชายหาดนี่คิดว่าอืมแหลมสิงห์หรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะไปดูทางขวาฮะก็จะเป็นที่เก็บของถังออกซิเจนนะครับผมแล้วก็ที่อาบน้ำเหมือนเดิมฮะไม่มีประตูปิดนะครับก็ระหว่างไมเคิลกับแฟรงกิ้งก็ดูจู่กันไปฮะ <laughs> โอเคมาดูทางซ้ายนะครับผมอันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องนะฮะอันนี้คือเราจะเห็นเครื่องของเรือ yacht กันเลยนะครับผมก็เป็นก็เป็นเครื่องนั่นแหละนะฮะ แต่เมื่อกี้มีน้ำเข้านะเห็นอยู่นะฮะโอเคอุ้ยเครื่อง สวยนะสวยสวยแจ๋วฮะแจ๋วแจ๋ว เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วดิโจ
แจ่วนี่ที่เป็นน้ำจิ้มไหม
อันนั้นนั่นจิ้มแจ๋วค่าโฆษณาล่ะ
แย่เลย
เฮ้ยอันนี้เป็นตู้ยาครับผมตู้ยาเหรอตู้ยาเหรอ โอเคเรามาดูในส่วนนี้ก่อนนะครับมันคือหน้าจอแสดงผลอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะผมไม่รู้นะฮะแล้วก็ ไฟของเครื่องปะน่าจะใช่ฮะโอเคแล้วนี่เป็นห้องอีกแล้วฮะโอ้หลายห้องจังเลย นี่เป็นกล่องเครื่องมือครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างด้วยกันนะฮะ นี่ก็เป็นกระจกมองข้างนอกได้ฮะอุ้ยเท่ว่ะโคตรเท่อะ ฮะโอเคเดินชมกันดีกว่าฮะโอ้โหเฮ้ยฝั่งนู้นจอยกันมาได้ยังเนี่ย
ไม่ได้ จอยจอยไม่ได้
นี่เป็นห้องอ๋อนี่เป็นห้องไฟฮะอ๋อนี่อันนี้เปิดไม่ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินเดินกลับไปที่เดิมกันดีกว่านะฮะก็ชั้นล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันดีกว่านะครับผมว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ
เฟล
จะกระปูขนาดไหน
อยากเห็นมั่ง
เฮ้ยนี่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 ก็รอรอรอคลิปลงไง นี่ฮะอันนี้เป็นหน้าจอลงเหมือนกันฮะหน้าจอแสดงผลนะครับผม มีอันนี้คืออะไรนี่ โคตรเท่จริงๆ ต้องกดถ่ายคลิปไว้รัวๆเลยฮะเรื่องแบบนี้หายากครับผมนี่เป็นชั้นบนนะครับผมก็อันนี้เป็นที่อาบแดดนะฮะแล้วก็ข้อเสียเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นที่ อ่างน้ำเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ย <laughs> นะฮะลงไปก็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 แค่ลงนะฮะไม่มีน้ำนะครับแย่ครับแย่แย่เป็นเหมือนเรือ
น้ำด้วยเหรอ
อ่างน้ำนะอ่างน้ำ นี่ก็เป็นเอ่อไม่แน่ใจครับว่าเป็นอะไรแต่นี่คือที่นั่งเล่นกันฮะนั่งได้ไหมนี่นั่งไม่ได้ฮะ ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้ครับผมแต่ก็ สวยนะดูรวมๆแล้วเนี่ย มีเสน่ห์เลย นะฮะโอเค เฮ้ยอันนี้เดินมาข้างๆนี่ก็เหมือนแบบไม่มีอะไรฮะแต่ถ้าไปข้างในนี่ชั้นหลังกา นี่เป็นห้องนอนนะผมนอนได้ไหมนี่ นอนไม่ได้ฮะโอ้โหอะไรวะแล้วมีห้องนอนไม่ทำพี่มั้งเหรอ โอเคฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของ ที่นั่งนะฮะ เอ้ยอันนี้ Open Browser ได้ด้วยฮะเปิดเว็บนะครับผม คลิปหลุดคลิปหลุดอะไรก็เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมมันบั๊กขนาดนี้เปิด first person ปุ๊บทะลุทะลุเรือโอเคหายแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยยาสีฟันคอกลวยเอ้ยอย่าอย่าบัวนะโอเคฮะอันนี้ก็สบู่นะฮะสบู่ตกโอ้ my god
สบู่ตก
เย่โอเคเราผ่านห้องน้ำไปดีกว่านะฮะ
บูตกไทม์เจน
เฮ้ยเอ้ยอันนี้เปิดไม่ได้ครับผมเราไปเดินไปดูทางนู้นก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังหน่อยดีกว่านะฮะนี่เป็นทางเดินออกนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเดินออกไปทางนู้นนะฮะแต่เรายังไม่เดินไปแล้วกันนะครับ นี่เป็นส่วนของใจกันฮะโอ้โหอลังการมากฮะ โอ้เสียงสะท้อนด้วย โอ้ยอันนี้เป็นห้องทำงานนะผม เหมือนเหมือนสปายเลยนะสปายโอ้ยอร่อยดีว่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะอันนี้เป็นห้องที่แจ็คกับโรสเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยโรสกับแจ็คไม่ได้พักห้องเดียวกันป่ะ แต่มันมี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 ห้องโถงไหมห้องโถงที่แบบมีรถจอดอยู่อย่างเงี้ยฉากที่มันอยู่ในรถกันนะ
แหม
นี่ฮะอันนี้ก็เป็นตู้เอ่อตู้เสื้อผ้านะฮะแล้วก็เตียงที่แบบยังไม่ได้พับนะครับซึ่งแบบเพิ่งนอนไปปุ๊บแล้วก็ตายห่าเลยนะฮะน้ำท่วมนะครับนี่เป็นห้องน้ำครับผมห้องน้ำทำไมมันยาวจังวะโอ้โหมีอ่างอาบน้ำด้วยฮะจะไหลไปหนูฮะเนี่ย เอ้าทีเอสมึงไม่โบ๊ะบ้ากับกูหน่อยเหรอ
โอ้บะ
เฮ้ยนี่เป็นนี่เป็นห้องแต่งหน้าผม นี่เป็นห้องแต่งหน้าฮะแล้วก็ที่ แบบโอ้ยเป็นเกมสมจริงมากฮะเอาปืนยิงสายไฟไม่เป็นไรเลยฮะสมจริงมากฮะ โอเคฮะเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่านะฮะ โอเคเตียงก็มีประมาณนี้นะครับหรูครับผมหรูฮะหรูมากๆเราไปดูหรูมากๆนี่มันใช่ประธานาธิบดีของอเมริกาไหม
ท่านโอบามา
เอาล่ะโอเคอันนี้ก็จะมาเจอกับเอ่อสิงโตครับผมแมวนะฮะไม่ใช่ดิเสือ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 ชี้ด่าใช่ไหม
เดอะชีต้า
เอาล่ะ <laughs> เอออันนี้อันนี้ก็เป็นโซฟานะฮะนั่งกันไม่เป็นระเบียบรอยนะครับ
ไกลมากอะ
โซฟาใช่ฟาเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยนั่นมัน
อะไร
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันเจ็ตสกีกูลอยไปนู่นแล้วโอเคไม่เป็นไรฮะ
ไม่ อืมไม่นี่ดำหรือเปล่า
อันนั้นไม่โอเคฮะ โอเคนี่เป็นส่วนของข้างหน้านะครับผมก็จะมีหมอนให้นอนเล่นกันอยู่บนเรือนะครับแล้วก็ นี่คืออะไรนี่ เหมือนจะไม่รู้ฮะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรฮะอาบอบปะอบสปาอย่างเงี้ย แล้วก็ที่นั่งครับผมมีรองเท้ายังเหลืออยู่ด้วยรองเท้าของใครนี่รองเท้าของโรสป่ะ โอเคฮะไปครับ วันนี้เป็นห้องของเรื่องเกี่ยวกับเหล้านะครับผมเรื่องเหล้ามีอยู่ว่าไงฮะเคน
เล่าเรื่องอะไรอะพี่
ยิงขวดนะยิงขวดยิงขวดยิงแก้วยิงแก้วฮะโอเคก็ห้อง
ขอเบียร์ด้วยก็ดีนะ
ห้องนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะอย่าไปสนใจเด็กบ้านะฮะ
ไม่น่าเลย
โอเคเป็นประมาณนี้นะนั่งได้ไหมนี่นั่งได้ปะวะลองนั่งดูฮะ นั่งไม่ได้ด้วยฮะนี่มันเป็นบั๊กของโลกหรือว่ามันบั๊กของกูเองวะเนี่ย โอเค
มันเป็นแมลง
โคตรหรูอะมันอันนั้นก็บั๊กฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมีไฟช็อตด้วยยิงโน้ตบุ๊กแล้วไฟช็อตยัดเข้ โอ้รีโมทมาสจานะปืนยิงไม่เป็นไรเลย <laughs> โอเควันนี้นะเอ้ยไม่ไม่ออกดีกว่านะฮะเราไปเจอเดินชมข้างในกันดีกว่าเอ้ยเดินทะลุไม่ได้แล้วว่ะต้องเดินไปทางนี้แล้วว่ะโอ้ใจไหลอะ ขึ้นชั้นบนได้ไหมฮะเฮ้ยชั้นเอ้ยชั้นนี้เดินเข้าไปได้ครับผมโอ้โห อันนี้เป็นเกี่ยวกับโอ้อันนี้เป็นห้องของเขาเรียกว่าอะไรนะ Y ใช่ไหมอะไรฮะ Best Y
ไม่
ฮัลโหลสติ
เดี๋ยว เดี๋ยวกู
นี่ก็เป็นแบบขวดขวดไวน์ครับผมแล้วก็อุ้ยเปียโนฮะเปียโน no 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 อย่างนี้ไม่ดี no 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 ขอลองสักทีก็ดีไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ข้างในเปียโนไม่มีอะไรเลยฮะแย่ครับผมเกมเป็นเกมเสมือนจริงนะฮะ โอเคห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไปขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ ไปเปิดประตูได้ไหมไม่อ๋อประตูมันเปิดอยู่แล้วด้วย <laughs> ขึ้นไปฮะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ ข้างบนนี้ขึ้นไปยังอ๋อเอ้ยขึ้นมาแล้วนะครับเป็นที่จอดฮอนะครับผมฮอกระดิ้ว โอเคฮะอันนี้ก็เป็นโต๊ะครับผมเอาไว้สำหรับกินดินเนอร์กันตอนคืนนะฮะแล้วก็แสงสีเสียงแบบคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธออย่างเงี้ย แล้วก็โอเคครับผมทำไปฮะเฮ้ยแปลกนะเรือร้างแต่ขวดไวน์นี่แบบยังเหล้าเต็มทุกขวดเลย <laughs> เป็นเกมเสมือนจริงอะ
เรือรางนี่สะอาด
<laughs> แล้วก็
โอ้มา
อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นมะนาวนะครับผมมะนาวนะฮะอ้าวโอ้โหยิงมะนาวทีเดียวมะนาวหายเลยฮะ
เบี้ยว
อันนี้เป็นมีดนะผม knife นะฮะโอเคอันนี้เป็นเนื้อหมูครับผมอุ้ยแปลกนะเรือร้างแต่หนูอุ้ยหมูยังสดอยู่เลยเอาปืนยิงนี่แบบหมูไม่มีไม่มีรอยกระสุนเลยแต่เลือดพุ่งนี่ทำโอ้โหเป็นเกมเสมือนจริงฮะโอเค นะฮะ ข้างในก็เป็นประมาณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นห้องกัปตันไหมนี่เออนะฮะนี่เป็นห้องเอ่อควบคุมนะครับผมเป็นควบคุมของแบบเด็กฝึกงานนะฮะเช่นในฟิลอย่างเงี้ยเด็กฝึกงานนะฮะเด็กบ้าฝึกงานด้วยนะฮะ ไอฟิลไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อไอฟิลไปดูบ้าอยู่ฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเราเข้าไปดูห้องกัปตันดีกว่านะฮะมีภาพวาดด้วยครับผม คลิปนี้นี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะรีบๆจบกันหน่อยนะฮะขี้เกียจ render ครับผม โอ้นี่โอ้ยกัปตันแม่งติ๊งตองเลยว่ะวาดรูปเล่น <laughs> โอเคนะฮะอันนี้เป็นห้อง เอาไว้แบบ แบบมา แบบบังคับบัญชาการนะฮะโอเคไปเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วฮะแต่ชั้นบนนี่ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมปีนได้โอ้ยปีนได้ด้วย นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับผมเรือ yacht นะครับแล้วเดี๋ยว เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะขี้เกียจ render ครับตรงๆนะฮะ <laughs> นะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ให้กับวรกชนวิลก Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ขอไม่ใส่ซับแล้วกันนะฮะขี้เกียจใส่นะครับ <laughs> อุ้ยเขินมาพูดคำจริงแล้วเขินมากโอเค งั้นเดี๋ยวตอนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ Rockstar Editor ไปด้วยแล้วกันนะฮะว่าแบบมุมต่างๆของของในนี้นะฮะว่ามันสวยยังตรงไหนบ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะครับฝันดีครับผมทุกคน
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon. Gotta catch 'em all. Pokemon. Gotta catch 'em all. Pokemon, gotta catch 'em all, you and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all, hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon. Gotta catch 'em all. Pokemon. Gotta catch 'em all.
Pokemon, gotta catch 'em all. You and me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all. Hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon.